พี่เล่นกันเลยครับพี่เล่นกันเลย
เอาแล้วเหรอ
เอาก่อนเลย
มาเอาเตรียมตัว
เอามาเดี๋ยวถ่ายให้
เป่ายิง ชุบ มาเลย รอแล้วพี่อ๊อฟจัดการจัดการ
อยากที่เป็นผู้หญิงอย่าแย้
เป็นรุ่นน้องพี่กีนผม
ดูนะ
เห็นใจ
นี่ AF7 AF7 F7 กับ AF5 กีนเนี่ยเขาเป็น AF5
เกรงใจเหมือนกันนะเนี่ยเขาเป็นนางเอกนะ
โอ้โหยิ่งนางเอกที่ต้องเยอะเลยนางเอกต้องเยอะ
ไม่มีงานต่อใช่ไหมเห็นบอกเมื่อกี้
โอ้ย
ให้เข้ากับวัฒนธรรมไทยหน่อย
ไม่เข้านี้ หมดเลย
เอาผ้ามาเช็ดมือหน่อย
ไม่รู้กินหน้ายังหอม
ผ้ามาเช็ดมือพี่ปอหน่อย ผ้าไม่ใช่น้ำน้ำนี่ไอ้แจ็คบ้วนออกมาแล้ว ไอ้ตอนนี้แจ็คบ้วนน้ำบ้วนลงไปในขันนี่แล้ว
อยู่ทำไมมันเจ็บ
มาผ้าเอาผ้ามาเช็ดมือ ได้ไปได้
อ๋อเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย ใจหมดเลย ใจไม่ใช่หน้า
เราต้องฝึกไปใช่ปะ
ยิ้มไปแบบนี้ด้วยเออ
โอเคปั๊บ เป่ายิงชกโอ้โหโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
อยากโดนจริง
โดนอีกแล้ว3 ทีนะ3 ทีอย่าลืม
ๆช่วยไม่ได้แล้วชนะแล้ว มันน่าสงสารอะผม
คนเราชนะเขาแล้วแพ้เนี่ยรู้สึกแบบปวดใจ
ไม่เอาชนะหรือแพ้ พี่หมั่นไส้คนชนะเนี่ยไม่อยากทำเลยอ่ะ เนี่ยไม่อยากทำเลยอ่ะไม่อยากทำเลยจริงๆนะไม่อยากทำเลย เต็มมือเลยนั่นแหละ
ไม่จริงๆเดี๋ยวผมเขามีงานต่อเขาไม่อยากทำงาน
นั่นไงไม่อยากทำ ดูมันทา เนี่ยไม่อยากทำ
รู้สึกว่าไอ้ที่ข้นๆมัน
ถ้าเป็นพี่นะพี่ทาหน้าตัวเอง
เดี๋ยวโอ้โห ไอ้แจ๊ค
มันละลายเลยว่ะ มันแห้งแล้วมันพูดไม่ได้มันลากมัน
เอาปาก เอาทิชชู่หน่อยเช็ดปากให้น้องหน่อย
ก็เอาจากไหน เอายางไหม
อะไรนะ
มีแชมพูเอาได้แล้วมีแล้วถูกแล้วมีแชมพู
โอ้ย เลอะหมดเลยใช้ดีๆนะ
ไม่ใช่
เอาไปทำอะไรมาเนี่ย อะไรนะเดี๋ยวนี้ก็ได้นะ
เอ๊ะเขาค่ะเราจะแต่งงาน
โอ้ย อ๋อใคร นี่เหรอ นี่แต่งงานเหรอ
แจกซองแล้วด้วย
มึงแต่งอิมแพคเลยเหรอที่มอเตอร์โชว์เหรอ
ข้าง
อ๋อข้าง เรียกถึงว่าอิมแพคไม่ว่างช่วงนี้
อ่ะอีกหนึ่งเป้า
กลัวชนะจังเลย
เอ้ยแพ้แล้วล่ะคราวนี้ไหม
นัดไหมนัดไหม
อย่านัดอย่านัดอย่าไปยอมเอาให้ถึงป้าย
เออเป็นพี่ที่ป้ายตัวเองอ่ะ
จริงว่า
เออบอกทำแบบผู้หญิงสวยๆลงได้ไงอ่ะ
มา
เป่ายิง
ชก แย่ละ โอ้ย
พอแล้ว
เดี๋ยว
น้ำนี่ที่เซ็นมันบ้วนลงไป
โอ้ย ไวเลสไวเลสให้เกียรติไวเลส
เก็บไว้เลยเก็บไว้เลยเก็บไว้เลยสองคนนี้
เจ้าทรายได้ไหม
เก็บไว้เลยค่ะเก็บไว้เลย
ไม่ลักษณะของ ดีบอกว่านี่มันเหลวมันไม่ติดนะนั่นน่ะมันไม่ติดนะมันติดน้อยไป
ไม่ยิ่งไปใส่น้ำมันก็ยิ่งไม่มีผลนะ
ใช่ใส่น้ำเยอะไม่มันไปใส่น้ำมันกลาย
ไม่ใช่อะมันก็กลายเป็น
ต้องมันเนี่ยมันไม่
ผมชิวๆทำอะไรกับผมก็ได้แล้วตอนนี้
เฮ้ย
มา
หมดแล้ว
เต็มที่เต็มที่
เดี๋ยวไปขอของขลัง
โอ้ยไม่เอาไม่เอา เอาขี้พี่กินอีกดิ
โอ้โหมีเต็มเลย
ทีมงานนี่ยังไง ไม่แล้วเมื่อกี้น้ำล้างพี่แจ็คนะ
ไปเล่นอะไรจอดรถไหมเอาไหม สนุกสนาน
จริงๆเททีเดียวก็จบแล้วเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวพี่ ถามต่อได้เลยเพราะว่าเขาจะพูดมันไม่ถนัดเลย เขาต้องล้างหน้าล้างอะไรก่อน
เดี๋ยวสรุปกันนี่เลยครับป่ะ เดี๋ยวพอ จบไอ้เกมนี้ใช่ไหมครับ
เป็นไก่อีกเหรอ